วันนี้นะคะครูกุ๊กจะพาทำลิฟติ้งขนตานะคะ มาดูนะคะอีกเคสหนึ่งค่ะอีกรายหนึ่งนะคะ ว่าขนตาเขาจะสวยจะงามจะเด้งขนาดไหนนะคะ การทำลิฟติ้งขนตาก็คือเป็นการทำ ดัดขนตาถาวรอีกวิธีการหนึ่งนะคะ จะให้เราเนี่ยไม่ต้องไป ดัดขนตา แล้วก็ไปทำปัดมัสคาร่านะคะตัวนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือเป็นการช่วงเก็บขนตาเก็บรายละเอียดขนตาข้างบนนะคะ เพื่อที่จะให้ดูตาของเขาเนี่ยจะได้งอนงามนะคะ ในช่วงนี้นะคะเห็นไหมคะให้ติดเข้ากับแกนของ ขอบตาของเขานะของเปลือกตาของเขาเห็นไหมคะนะเก็บได้ทุกรายละเอียดแล้วนะคะ จะเรียงลำดับนะคะเรียงเส้นนะคะ เส้นต่อเส้นเลยนะคะ เป็นการดึงขนตาให้ยาวขึ้นมาอีก วิธีการหนึ่งนะคะ ค่อยมาติดตามดูนะคะว่าขนตาของเขาจะสวยงามเด้งขนาดไหนค่ะ สวัสดีค่ะ